เลี้ยงข้าวผมเหรอครับ
ทุกคน
ผมไม่เคยได้กินข้าวแบบอิ่มๆ <laughs> มาหลายเดือนแล้วอะ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาครับผมก็ กำลังมาช่วยลุงคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนไร้บ้านที่ผมได้รับการติดต่อมานะครับคือลุงเขาเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เป็นคนไร้บ้านครับเขาเป็นคนทำงานปกติแต่ว่าเจอเรื่องอุบัติเหตุจนทำให้ต้องกลายมาเป็นคนไร้บ้านคนที่ต้องการความช่วยเหลือครับก็จะพาลุงไป modify แล้วก็ไปสมัครงานแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมากับช่องอีกช่องหนึ่งอีกแล้วครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะ ตอนนี้ปิ่นมี channel เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ ปิ่นนี่ Channel PPINIE Channel ค่ะ แล้วก็วันนี้ปิ่นมาช่วยทาง DOMteamwork ทำงานนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ใครอยากได้วาร์ป IG รอตอนท้ายนะครับผม ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับ
ตรงนี้เลยครับบ้านเก่า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านลุงอันเก่าครับ
ที่เขาไล่มา นอนเนี่ยแหละ
อันนี้อยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้เขามาถางเจ้าของที่เขาจะเอาที่ของเขาไปทำประโยชน์แล้ว
ตอนนี้ย้ายไปตรงนั้นแล้วมีคน
ย้ายไปอยู่ตรงนั้นเขาให้ไม้ให้อะไรมาทำ
อ๋อมีคนมาช่วยมาให้ไม้สังกะสีมา
เจ้าของที่เนี่ยแหละครับก็กลัวเราไม่ไป
อ๋อ
เอามาโยนไม่ให้บอกเอามีสร้างได้ช่วยได้แค่นี้แหละเพราะว่าเราก็สภาพแบบนี้
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะทำไมอยู่ดีถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ครับก่อนหน้านี้ทำงานอะไรหรือเปล่าครับ
ผมเคยทำงานอยู่ที่ Walking Street นะครับมีแฟนกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองอ่ะเพราะผมไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนเลยแล้วพอวันหนึ่งผมเลิกงานกลับบ้านตอนช่วงประมาณตี 3แถวพัทยาใต้อ่ะผมเจอคนเมามันขี่มอเตอร์ไซค์มาขัดมาชนแบบอย่างแรงมากเลยอ่ะจนล้อรถไปกลายเป็นเลข8เลยล้อหลังแล้วเมียผมอ่ะกระเด็นไปอีกฝั่งตรงข้ามถูกรถปิกอัพสวนมาทับบนล่างแต่ตัวผมมาติดกับรถไปติดกับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ทีนี้พอเมียผมเสียแล้วอะไรผมเสียแล้วแล้วผมก็เป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าพ่อแม่ของผู้หญิงก็ไม่ค่อยชอบผมอยู่แล้วเป็นทุนอยู่แล้วพอมันมีเรื่องนี้เขามาว่าผมอะไรผมเขาก็เลยไม่ให้ผมอยู่เพราะว่าบ้านที่ซื้อกันรถที่ใช้อะไรที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ชื่อผมเลย
อืม ครับ อืม
เป็นชื่อของผู้หญิงเขาเพราะผมไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเป็นเจ้าของสิทธิ์อะไรได้อย่างเงี้ยซื้อในนามเขาหมดมาอยู่ที่เนี่ยทั้งหมดแล้วอ่ะจากฝั่งข้ามมาจากป๊อกกี้สตรีทมาอยู่ที่เนี่ยประมาณ20 ปีแล้วก็ไม่คิดว่าคุณจะมาจริงๆดีใจมากๆ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเปลี่ยนแปลงแต่งตัวให้ดูดีขึ้นครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปสมัครงานกันดูครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเพราะว่า
เลี้ยงข้าวผมเหรอครับ
ทุกคนแล้วก็หิวกัน
ใช่
ผมไม่เคยได้กินข้าวแบบอิ่มๆ <laughs> มาหลายเดือนแล้วอ่ะ
ญาติลุงนี่ไปไหนวะนะ
ไม่มีนะ
ลุงชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ
ชื่อสันตินามสกุลพุ่มชอุ่ม
ใครเป็นญาติก็ติดต่อมาทางรายการได้นะครับ
ฮะ
ลุงอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะครับสั่งอะไรกินเอาให้อิ่มเอาให้เต็มที่ครับเดี๋ยว
อยากกินเต็มที่ฟันเคี้ยวอะไรไม่ได้
วันนี้เราต้องไปแบบทำอะไรกันเยอะแยะ ลุงกินเสร็จยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมนะอิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มนะฮะ โอเคฮะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็อย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวเราไปตัดผมกันนะครับ เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวเราไปตัดผมแบบให้มันเรียบร้อยหน่อยไปเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาลุงเนี่ยเข้าไปตัดผมข้างในไปเลยไปค่ะคุณลุง
เดี๋ยวผมตัดผมพร้อมลุงเลยเดี๋ยวเพราะตอนนี้ผมเริ่มอยากแล้ว
นอกจากที่เราจะเปลี่ยนแปลงโฉมของลุงแล้วเนี่ยลุคของพิธีกรก็สำคัญค่ะให้เขารอหน่อยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ
และนี่ก็คือหลังจากที่ตัดผมเสร็จนะครับ
พอเป็นคนหรือยัง
ก็ถือว่า
วันนี้เรามาอาบน้ำที่โรงแรม Mountain Beach Hotel นะฮะเขาสนับสนุนที่อยู่ให้เราให้ทีมงานเรามาพักที่นี่ครับผม เราพาลุงไปหาที่ทำงานเดี๋ยวเพราะว่าเราต้องการจะช่วยให้ลุงอยู่ด้วยตัวเองได้ด้วยตัวเองระยะยาวนะครับเราไม่ได้ต้องการช่วยแบบชั่วคราวแถวนี้มันมีแถวไหนที่
มีตรงไปเป็นบริษัทยามอยู่ครับ
ตรงไป
ตรงไปอีกครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือสมัครเสร็จปุ๊บก็เริ่มงานได้เลยไหมครับ
จ้ะใครเป็นคนทำ
นี่ครับ
ผม
เหรอ
ไหวเปล่า อายุใช่ไหม
จ้ะ
เขาจำกัดอายุใช่ไหม
ก็ช่วงนี้เข้าอนุโลมให้อยู่ ก็ทำไปก่อน
โอเคครับตอนนี้ก็พาลุงสมัครงานได้ที่บริษัทรักษาความปลอดภัย ครับเขารับลุงรับทำงานครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับทำงานครับ ครับ เอาละครับตอนนี้ก็สมัครงาน
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็แปลงโฉมลุงไปเรียบร้อยนะครับเราต้องส่งลุงกลับแล้วแต่ว่าเราซื้อของใช้ของน้ำดื่มอาหารอะไรไปนิดหน่อยให้ลุงอยู่ได้ต่ออีกนิดนึงดีกว่าแล้วก็จากนั้นลุงก็ทำงานหาเงิน
แล้วก็เลี้ยงตัวเองด้วย
จะได้แบบ เลี้ยงตัวเองได้ต่อ แบบ คือเรามาช่วยเหลือแบบระยะยาวเราไม่ได้ช่วยเหลือแบบชั่วคราว
ค่ะ
ก็เดี๋ยวซื้อของไว้สักนิดนึงแล้วกันให้ลุงไปครับ โอเคครับผมเอาแค่นี้ก่อน ปลากระป๋อง
เราไม่คิดเก็บไว้เผื่อแบบ
เอาแบบมีมาตรฐานเลยดีกว่า กระป๋องละ 17 บาท
นี่นี่นี่
อย่าง
พอแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอแล้ว
กาแฟแบบเป็นซองเหรอครับ
มีซองเลย
หยิบเลยครับ
เนี่ยนะ ซองเล็กกว่านี้ไม่มี
เอานี้ก็ได้ครับ
เอาเล็กๆด้วย
เอาไปเลยครับ เอานี้ไปเลยครับ นี้ไปเลยก็ได้
เยอะไปปะ
โอเคครับผมไปเสร็จอย่างยาวอ่ะ
นี่คือใบเสร็จ ที่เราซื้อของให้ลุง
อย่างยาว ก็เราก็มาช่วยได้เท่าหนึ่งนะครับเราเน้นช่วยแบบว่าให้ลุงอยู่ต่อระยะยาวเราไม่ได้มาซื้อของให้อย่างเดียวเราพาสมัครงานเราพาไปทำอะไรหลายๆอย่าง
เหมือนกับว่าคุณมาให้เครื่องมือทำมาหากินผมไงไม่ได้มาเลี้ยงข้าวผมคือมาช่วยให้เราได้มีที่ทำกินได้มี
ครับ
งานได้แบบต่อยอดด้วยตัวเองได้ยืนด้วยตัวเองได้ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะ
หลังจากนี้ไม่ต้องคิดสั้นไม่ต้องคิดอะไรนะฮะแบบมุ่งมั่นทำงาน
ครับ
อย่างน้อยเราก็แบบถ้าเราทำงานไปอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะไม่มีใครอยู่เราก็เอาเงินไปช่วยคนแถวบ้านก็ได้ที่ลุงบอกว่าเจอคนที่อยากช่วยเหลืออะไรเงี้ย
ผมก็ยังนึกไม่ถึงเลยนะครับว่าเหตุการณ์วันนี้จะเป็นจริงขึ้นมาตอนที่ผมดูคลิปแรกๆเนี่ยผมยังไม่คิดเลยนะว่าเขาจะมาช่วยเราผมยังคิดว่ามีจริงด้วยเหรอแบบนี้จนกระทั่งมาเจอกับตัวเองวันนี้มีจริงๆด้วย
มีจริงครับมีจริง
มีจริงด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม
อย่างน้อยก็ได้นับหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้ก็เรา modify ลุงเสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับผมมีงานทำเรียบร้อยแล้ว
เขายังเชื่อหน่อยคลายไปเยอะเลยรู้ว่าพรุ่งนี้มีทางให้เราเดินบ้างแล้ว
ก็ขอให้สู้ๆนะครับทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนบ้านถ้ามีโอกาสนะครับผมจริงๆแล้วลุงก็ยังต้องการอีกหลายอย่างนะฮะเรื่องของค่าเช่าที่ที่ต้องอยู่อะไรเงี้ยถ้าใครอยากบริจาคเงินให้ลุงนะฮะก็โอนเข้าบัญชีนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะเลขบัญชีไว้ด้านล่างก็ได้ก็เป็นบัญชีของลุงโดยตรงใครอยากช่วยบาท2บาทก็โอนมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วครับผมเป็น
ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ กำลังไม่มีใช้เลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับทีมงาน DOMteamwork และ FC ที่มีน้ำใจทุกท่านนะครับ
หลังจากที่ผมโพสต์คลิปแปลงโฉม homeless ออกไปนะครับคลิปนี้นะครับก็มีคนคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากจะให้กลับมาดูลุงสันตินะครับวันนี้ก็ผมมาแถวพัทยาพอดีก็เลยแวะมาดูครับนี่ครับลุงก็น่าจะอยู่ที่เดิมครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็คือ
มันบวมไปหมดเลย
ยังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ยังทำอยู่แต่ว่าเขาให้พักก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็กลับไปทำงาน
ตอนนี้ลุงเป็นอะไรครับปวดหลัง
มันเป็นไตอะครับมันกำเริบตอนนี้ก็ซื้อยาข้างหน้าเขากินในเป็นห่อห่อละ10 บาท
ลุงเป็นโรคไตใช่ไหม
โรคไตกับฟัน
เป็นโรคไตก็เลยปวดหลังแต่ว่าก็คือยังทำงานอยู่แต่ว่าเขาให้พักงานนะครับ
ให้พักก่อนแล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปบอกเขาอีกทีหนึ่งก็ทำได้ต้องนอนพักผ่อนกัน
อ๋อ คือยังกลับไปทำงานได้มันยังไม่ได้ออกใช่ไหม
ยังไม่ออกครับ
ยังไม่ออกก็คือเป็นตอนนี้มีปัญหาสุขภาพแต่ว่าหลังจากวันนั้นก็ทำงานมาก็ยังมีเงินมากขึ้นไหมครับ
ทำ ก็พอมีกินครับมีตอนนี้ก็พอมีใช้จ่าย
มีใช้จ่ายเลย
เราไม่มีหนี้แล้วมันก็สบายอะครับ
อ๋อนี่หมดแล้ว
หนี้หมดแล้วครับ
แล้วเงินที่คนบริจาคเข้ามาตอนนี้เห็น
ก็เหลืออยู่ 2,000 กว่าบาทเพราะว่าเขาไม่ได้บริจาคเยอะอย่างที่คุณบอกเขาแหละเขาก็ไม่กล้าบริจาคเขา4
อืม ครับ
บาทมั่ง5 บาทมั่งเมื่อวานนี้ก็ยังได้มาอยู่อีก70 กว่าบาทไงเนี่ย
โอ้ยังมีคนบริจาคมาเรื่อยๆก็ดีแล้วครับขอบคุณที่ช่วยลุงนะครับขอบคุณที่บริจาคมาให้ลุงเรื่อยๆครับ
ทีละ 2-3 บาทนี่แหละครับ ครับ ผมก็ขอบคุณคุณดำมากแล้ว
ครับ แต่ลุงก็ต้องสู้ต่อไปนะเพราะว่าครั้งนั้นเหมือนแบบให้ชีวิตใหม่แล้ว
ใช่ครับลุงพยายามทำแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพแหละลุงอายุมันมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยครับแต่ลุงก็ไม่เคยได้ออกไปไหนหรอกมานอนนี่ก็นอนอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อ คือตอนนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้ว
เออเรื่องสุขภาพ
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนี่คือก็คือสบายแล้ว
ก็สบายครับ เดี๋ยวตอนนี้ซื้อยาที่เป็นชุดที่เขาขายอยู่ที่ร้านค้าอย่างเงี้ยเขาขายชุดละ15
อืม
บาทเราก็กินล้างไตไปก่อน
ครับ อืม
เนี่ยมันบวมไปหมดเลยเนี่ย
แล้วไตนี่ต้องแก้ยังไง
ก็มันต้องฟอกอะครับแต่มันเป็นปัญหาใหญ่แต่ลุงเคยกินยามาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวถ้าเกิดเรานอนพักผ่อนมากๆอย่างเงี้ยกินน้ำให้มากๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยยังชั่วเองอะ
ก็พยายามอย่าไปทานเค็มเยอะใช่ไหม
ใช่ครับไม่ทานเค็มไม่ทานเหล้าไม่ทานอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
มันก็จะอยู่ได้ ไม่ต้องไปหาหมอหาอะไรครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ลุงก็สามารถไปเช่าห้องอยู่ได้
มันจะเดิน ถ้าเกิดไปกลับไปทำงานอะเช่าอยู่ได้ครับตัวคนเดียว
ตอนนี้คือพักงานมา2 อาทิตย์แล้ว
เขาบอกไม่เป็นไรว่าลุงทำงานดีเขาว่าถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ให้มาหาเขาเลยเดี๋ยวเขาไปทำอันนี้มันไม่ไหวเราก็ขอพักเขาก่อนเขาก็ให้พักเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่เขาไปทำอันนี้เรื่องงานก็สบายใจไปอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไหวเขาก็หาเราไม่ต้องวิ่งหาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับ อืม
เพราะงานเราทำเอาไว้บ้านเขามาบอกแจ้งเลยว่าลุงทำงานดีอะไรอย่างเงี้ยไม่หลับไม่อะไรเขาชอบเขาบอกยามต้องไม่หลับ
ครับ ก็อยากจะบอกลุงว่าดูแลสุขภาพให้ดีๆครับแล้วก็ต้องจัดการเรื่องชีวิตดีๆครับเพราะว่าครั้งนั้นก็เหมือนเป็นครั้งที่ผมแล้วก็
ครับ
FC แฟนคลับเนี่ยช่วยเปลี่ยนชีวิตให้แล้วก็ถ้าจะให้มาช่วยอีกหลายๆรอบเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีครับก็แต่ลุงก็ต้องจัดการชีวิตดีๆแล้วก็อย่าปล่อยให้ชีวิตมันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วลุงได้มาช่วยเหลือเพื่อนบ้านอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ทำแล้วครับก็เนี่ย
ก็ เจอ
เมื่อเดือนที่แล้วเงินเดือนออกผมก็ซื้อไข่ให้บ้านนี้เขาซื้อปลากระป๋องซื้ออะไรให้เขา
อ๋อ โอเคก็ดีครับก็หวังว่าลุงจะทำงานแล้วก็อยู่ช่วยคนแถวนี้เป็นแบบส่งต่อเราก็ช่วยคนที่ด้อยกว่าเรานะครับแล้วก็
อาครับ
ส่งต่อจากผมนะครับส่งต่อไปให้คนแถวนี้ครับก็หวังว่าลุงจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ได้ต่อไปลุงก็จะพยายามประคองตัวให้ดีที่สุดชีวิตยามมันไม่มีอะไรพิเศษเลยวันหนึ่งเขาให้เรา300เราก็ได้กินได้ใช้แค่เนี้ยอะครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าทำไปเรื่อยๆใช้เวลาครับก็อาจจะทำได้นะเป็นไปได้ครับ
ไปดู
ดีขึ้นฮะนอนดีขึ้น
ครับครับอยู่ดีขึ้นหน่อยเขาให้พัดลมเก่าๆมาตัวหนึ่ง
โอเคก็
แล้วก็ซื้อเตาแก๊สมาไว้สำหรับต้มอะไรกินนะครับ
อ๋อได้ซื้อเตาแก๊สเพิ่มมาแล้วก็เสื่อน้ำมันเพิ่มนะครับ
ได้ซื้อเสื่อน้ำมันมา
มีพัดลมตัวเล็กๆตัวหนึ่งขึ้นมา
พัดลม
น้ำก็ให้กินน้ำสะอาดแล้วใช่ไหม
ครับเอาน้ำคุณนี่แหละครับพอตกเย็นมืดๆหน่อยก็เดินไปกรอกเอา
อ๋อ อ๋อนี่เป็นขวดน้ำที่ผมให้ไว้คราวนั้น
ใช่ใช่ครับขวดน้ำคุณยังอยู่
อันนี้ก็เป็นชุดทำงานใช่ไหมชุด
ใช่ครับ
รปภ
ใช่ครับเราก็อาศัยไม่ออกไปใช้จ่ายอะไรสุรุ่ยสุร่ายมีอะไรก็อย่างต้มจืดเงี้ยเราก็ซื้อมาก็เก็บไปกินอีกใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืมดีครับ
พอเรามีเตาแก๊สแล้วเราไม่กลัวแล้ว
อ๋อดีครับ
นะขอให้มีเตาแก๊สอย่างเงี้ยเราก็พอจะอุ่นอะไรกินได้ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนเป็นเตาถ่านใช่ไหมฮะก่อกองไฟแล้วก็มีเตาแก๊สแล้วนี่ก็คือชุดที่ผมเคยให้ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยของคุณทั้งหมดเลยเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยอะเสียดายตังค์
อืม
ซักบนบนนะพอใช่ไหมใส่ได้ทุกวัน
ครับใส่เมื่อก่อนที่คุณนำจะมามันมีอยู่แค่ชุดเดียว
พอทุกวัน
<laughs> สองชุดอย่างเงี้ยใส่ซ้ำๆกันตอนเดี๋ยวนี้พอเอามาให้เนี้ยค่อยเชี่ยงชั่วไม่ต้องไปซื้อรองเท้าก็เก็บเอาไว้อย่างดีไว้ในนั้นก่อน
ใส่บ่อยๆฮะอันนั้นดีสบายเท้า
ฮะแบบว่าเสียดาย
ครับถ้าใครงงสงสัยก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับที่เคยมาช่วยลุงเมื่อประมาณกี่เดือนที่แล้ว
ประมาณ4 เดือน
ประมาณ4 เดือนที่แล้วนะครับ
แล้วคุณนำว่าผมดีกว่าเก่าไหมล่ะสภาพ
ก็ดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นนะครับ
ดีกว่านะครับ ฮะเวลาเราไปนั่งเป็นรปภเนี่ยเราไปนอนไปอะไรไม่ได้ไงต้องนั่ง12 ชั่วโมง
โอ้
พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆคือใช้เทคนิคช่วยตัวเองก่อนนะ
ดีครับแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
จำทางได้ด้วยเหรอ
จำได้ครับจำได้พอจำได้ครับ
พอจำได้นะ
ก็ที่ทำงานก็รู้จักลุงแล้วใช่ไหมครับไม่มีปัญหากันแล้วยังทำงานได้อยู่
ทำงานอยู่ครับเพราะว่าที่ทำงานเขาบอกว่าคนทำงานเนี่ยลูกบ้านอย่างเงี้ยที่ลุงไปเฝ้าบ้านอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเขามาบอกว่าลุงทำงานดีไม่หลับแค่นั้นเขาพอแล้วเขาบอก
ครับ โอ้
อย่างนี้ถ้าเกิดป่วยมานอนไม่เป็นไรเพราะลุงอายุมากแล้วเขาก็รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดหายเมื่อไหร่ไม่ต้องไปหางานอื่นทำไปหาเขาเดี๋ยวเขาก็หาที่ลงให้ใหม่
โอเคครับก็ใครสงสัยหรือว่าอยากช่วยลุงก็ไปกลับไปดูที่คลิปเก่านะครับลุงไปทำงานไง
ลุงต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ
บริษัทมันอยู่ตรงนี้เขาบอกถ้าเกิดจะให้บริษัทไปส่งอ่ะก็ให้เดินไปทางนี้แต่ต้องไปรอเขาไงรอเขาก็ต้องส่งหลายคนใช่ป่ะลุงก็เลยบอกว่าลุงไม่ได้มีภาระอะไรอย่างเงี้ย4
ครับ
โมงเย็นลุงเข้างานทุ่มนึงใช่ป่ะ
ครับ
ลุงก็จะเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณสักโลกว่า
อ๋อเดิน เดินไปประมาณกี่โล เดินไปประมาณโลนึงเพื่อไปรอทำงานครับ
ทำงานนะครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามมาจากคนที่ถามมาโอเคครับก็ขอให้ลุงสู้ต่อไปนะครับ
ผมยังไงผมต้องขอบคุณคุณคอสมิกด้วยนะครับขอบคุณคุณดำด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาให้ชีวิตใหม่อย่างน้อยๆถึงมันจะไม่ดีเลิศแต่มันก็ดีกว่าเก่าเยอะเลย
อืม
ไม่ต้องอดไง
ครับ
เมื่อก่อนนี้อย่างที่คุณดำเห็นนะที่มาน่ะกินข้าววันละมื้อเดี๋ยวนี้ก็ค่อยยังช่วยหน่อยได้กินข้าวอิ่ม
เดี๋ยวนี้3 มื้อครับ
สามมื้อ
3 มื้อครับ
สามมื้อสามมื้อ
โอเคครับ ดีครับโอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะเจอกันใหม่ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับทีมงาน DOMteamwork และ FC ที่มีน้ำใจทุกท่านนะครับก่อนอื่นลุงก็ขอขอบคุณ DOMteamwork ที่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมลุงขอบคุณจริงๆทุกวันนี้ลุงดีขึ้นมีความสุขขึ้นถ้าวันนั้นลุงไม่ได้ทีมงานของ DOMteamwork เข้ามาช่วยเหลือวันนี้ลุงไม่รู้ว่าลุงจะไปยังไงเลยครับเดี๋ยวเดือนหน้าอาการลุงดีขึ้นแล้วลุงก็จะกลับไปทำงานต่อนะครับสุดท้ายนี้อยากจะฝากทาง DOMteamwork ช่วยบอกทาง FC ทุกท่านด้วยนะครับว่าลุงซาบซึ้งในน้ำใจความเอื้ออาทรของ FC ที่ได้ส่งเงินมาช่วยเหลือลุงทุกวันนี้ลุงได้ปลดหนี้ปลดสินหมดแล้วจากนี้ไปลุงจะไม่ก่อหนี้อีกแล้วเข็ดจนวันตายขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ยังอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าของพวกคุณแวะเข้ามาดูลุง ขอบคุณจริงๆ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงช่วยปกป้องคุ้มครอง DOMteamwork และ FC ที่มีน้ำใจทุกท่านนะครับ ให้มีความสุข ความเจริญ ปลอดภัย ในชีวิต และทรัพย์สิน ขอบคุณจริงๆครับ